วันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาคุณวุฒิฝนหลวง และนายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรี รองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคเหนือ โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการฝนหลวง เพื่อยับยั้งความรุนแรงจากพายุลูกเห็บ และการบรรเทาปัญหาหมอกควันจากไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือในช่วงที่ผ่านมาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จากนั้นองคมนตรีติดตามการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนบน หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดพะเยา จังหวัดลำปาง และจังหวัดลำพูน ครอบคลุมพื้นที่กว่า แปดหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าสิบสอง ล้านไร่ขณะนี้มีเครื่องบินประจำการสำหรับปฏิบัติการฝนหลวง สี่ ลำ โดยตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปฏิบัติการฝนหลวงรวม สามสิบหก เที่ยวบิน เกิดฝนตกคิดเป็นร้อยละห้าสิบ ด้านปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บและการดับไฟป่า ขึ้นปฏิบัติการทั้งหมด สี่สิบสอง เที่ยวบิน ทำให้ลูกเห็บตกเล็กน้อย บรรเทาปัญหาหมอกควันและไฟป่าเบาบางลงทั้งนี้ได้ดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปยังเขื่อนแม่กวงอุดมธารา อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามความก้าวหน้าของโครงการวิจัย และพัฒนาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการพ่นสารจากพื้นสู่ก้อนเมฆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการฝนหลวง ในพื้นที่อับฝนบริเวณภาคเหนือ ซึ่งเป็นเทคนิคการทำฝนทางเลือกที่เหมาะสมกับพื้นที่ภูเขาสูง โดยใช้พลุสารดูดความชื้น สูตรแคลเซียมคลอไรด์เป็นสารสูตรร้อนเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำเมฆจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น เร่งกระบวนการกลั่นตัวของไอน้ำ และการรวมตัวกันของเม็ดน้ำภายในเมฆ ส่งผลให้เมฆพัฒนาตัวได้ดี และมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติการฝนหลวงในเขตเงาฝน แทนการใช้เครื่องบินปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดทางด้านการบิน เพื่อลดความเสี่ยงและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติงาน